สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับผมนายเคียมเช่นเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะทำในสิ่งที่ควรจะทำนะครับ ก็คือการสุ่มคุกกี้นะครับ เพราะว่าผมเล่นไปแล้ว สาม อี พี แล้ว อี พี นี้กะว่าจะหาน้องปาร์ตี้ใหม่ก็คือน้องฮิวดีๆสักตัวหนึ่งขอตัวฮิว เพราะว่าฮิวอยากได้ฮิวอะเพราะว่าทีมเราแบบ damage เน้นมาก แต่รู้สึกว่าภายในอนาคตแต่ละด่านน่าจะมีศัตรูน่าจะแข็งแกร่งขึ้นนะ ผมว่าก็เลยจะมาสุ่ม ซึ่งผมไม่ได้เตรียม ผมได้เตรียมตัวมาอย่างดี สุ่มทั้งหมด สองร้อย ครั้ง และผมจะเริ่มจากเพชรก่อน เพราะว่าผมอยากได้คุกกี้โกชีสให้ได้ งั้นมาเริ่มกัน สุ่มครั้งแรก go โอ้โห ตัวเดียว โอ้ ไม่ต้องคาดหวัง ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง เอ้ย มาหน่อย เอาวะ มาวะ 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 โกชีไหม ต้องโกแล้วแหละ โกชีจ๋า โกชีจ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร ตัวเดียว ต้องโกชีแหละ คิดว่า เฮ้ย มาวะ ปุ๊บ อ่า เดี๋ยวบิทเอ้ย ตัวอะไรวะ เอาน้องสวัสดีเอ้ย เราได้ชิ้นส่วนนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ มา โกชีต โกชีต อ๋อไม่ ไม่น่าใช่โกชีตแล้วแหละ ตัวอะไรวะ อ๋อ น้องอดูบิสรสบาร์ชีเค้ก โอเค ก็ถือว่า ก็ ก็ไม่เกลือ แต่ก็อยากได้คุกกี้โกชีสยังจะดีกว่า มาเถอะนะโกชีสจัง โกชีสจัง ไม่มา มา
การสร้างมิตรภาพใหม่ๆ
เฮ้ย มา
คือเรื่องน่ายินดี
มา โก เอ้า What the fuck อยากได้โกชีสแต่ได้ ราสเบอร์รี่ เอาวะ คุกกี้โฮลี่เบอร์รี่
คุกกี้โฮลี่เบอรี่ มาแล้ว
เย้เด้ได้คุกกี้เลย แอนเชียนหนึ่งตัวในตำนาน ไม่ธรรมดา ก็ ก็ดี ก็ดี
นี่นะคือเวทมนต์กาแฟ
เฮ้ย อ๋อ คุกกี้รสกาแฟ ขอบคุณที่มา ขอบคุณที่มานะ อืม ขอบคุณ ขอบคุณ
เรียกฉันที่ยุ่งอยู่เสมอมาพบแบบนี้
ขอบคุณ ก็ถือว่าดี ถือว่าดี
ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะ
มา ต่อ โอ้ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องคาดหวังเลย โกชีส เมื่อกี้ได้คุกกี้โฮลี่เบอร์รี่แล้วนะเว้ย แกต้องมาได้แล้วนะ ไม่ต้องคาดหวังเลย เอ้ย มาเดี๋ยว โอ้โห เฮ้ย รอบสุดท้ายแล้วเนี่ย โอ้โห เกลือขนาดนี้ อ่ะ อ่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มา สุ่มนี้ยาวเลย โอ้โห แม่งเกลือยาวเลยวะ
คอยดูนะ
ได้คุกกี้นะประธาตุ
แปลธาตุอะไร
ก็ดี มา เอาวะ มาวะ ต้องมาแล้วไหม yes go sheet go sheet go sheet ตัวเดียว ไม่เป็นไร
มันจะไม่เหมือนการแสดงเปียโนที่เคยได้ยินมาก่อนแน่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตัวนี้ดี ตัวนี้ดี แกได้งาน แกได้งาน อ่า
ผมไม่เคยเล่นคีย์บอร์ดแบบสุ่มๆเลยสักครั้ง
คุกกี้รส แครมบูเล่ แกได้งาน ดีใจด้วย
ไม่ต้องกลัวไป ฉันไม่ทำอะไรเธอแน่
ถือว่าดี ถือว่าดี แต่ต้องดีกว่านี้ เอาว่ะ มาว่ะ
ขอเชิญทุกท่านทางนี้เลย
ทำไมเสียงดูหล่อกันทุกตัวเลยวะ เออคุกกี้สปาร์คด็อกกิ้ง
นี่คือแก้วที่ผมแนะนำ
ตัวฮิลใหม่เหรอ ก็ดีนะ ก็ดีนะ แต่ก็อยากให้ดีกว่านี้คือโกชิต
ขนาดชีสเน่ายังน่าจะฉลาดกว่านี้เลย
What the fuck ไอ้แกมาได้ไงวะ แกต้องอยู่อัตราที่ดีกว่านี้ดิวะ คุกกี้รสชีสควัน
เตรียมรับมือศัตรู
ก็ดี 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 มาก็ดี มาเถอะนะ โอ้ย จะเล่นตรงเล่นตัวอะไรนักหนา อืม มาเถอะนะ เล่นตรงเล่นตัวอะไร ถ้าเป็นผู้สาวห่วงตัวไปได้ อืม ไม่ต้องลุ้นเลย รู้อยู่แล้วว่าเกลือ
ถ้าจะมาทำลายป่าแล้วก็
เฮ้ย
ไม่ปล่อยไว้แน่
เออตัวนี้ ตัวนี้คุณอยู่นะ คุกกี้ลูกสนเหรอ ใช่ปะ ใช่แหละ จำได้อยู่ นี่ไง คุกกี้รสลูกสน
ป่าผู้นี้
เฮ้ย ตัวอะไรวะ มอหงมอหูหู ตัวอะไรวะ อ๋อ คุกกี้รสมัทฉะ
ไม่มีอะไร
เออโอเคไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไร มาเถอะน่าเอ้ยเล่นตัวจริงๆเลย ไม่ชอบเลยตัวเล่นตัวนี้อ่ะ เอ็นเชต้องมาเลยไหม โอ้ย โอ้ย มาเถอะน่าโอ้โหมาอย่างนี้ก็ไม่ต้องลุ้นเลย โอ้ย โอ้ย
ความทรงจำนั้นงดงาม
เอาอะ
ราวกับกลุ่มดาวบนฟ้ายามค่ำ
ตัวอะไรวะ คุณคุณนะคุณนะคุณอยู่ อ๋อ ไอ้คุกกี้เปโด คุกกี้ยูนิคอร์น
การหัวเราะด้วยกันมันช่างเป็นสิ่งที่พิเศษ
โอ้โห นี่เกลือเลยเนี่ย มันก็ได้ดีแหละมันก็ดีแหละ เฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรวะ
ต้านเสน่ห์ฉันไม่ได้หรอก
คุกกี้จิ้งจอกชัวร์เลย กลัวแหละ ก็ดี
เธอ
ถือว่าเป็นตัวใหม่
ชื่ออะไรเหรอ อืม
แค่ความแข็งแกร่งก็มีค่ามากพอให้จงรักภักดีแล้ว
เฮ้ย อย่าบอกนะ เจโด เจโดเจโดเจโดคุกกี้ตัวนี้ก็ดี คุกกี้นักแม็กไทเกอร์
ทหาร ต่อสู้
ก็ดีก็ดี แต่อย่าได้คุกกี้โกชิเว้ย อีกห้าครั้งนะโกชิแกต้องมาให้โอ้โหแม่ง ฟัก โอ้ยเมื่อกี้เห็นชิ้นส่วนโกชิมันต้องมาแล้ววะ โกชิละมันต้องมาแล้ววะ ต้องมาแล้วนะเออ ตัวเดียว มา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  โกชีตโกชีตต้องโกชีตเท่านั้น โกชิไม่ใช่แก ก็ดี นางมาก็ดี อืม โกชีเท่านั้นเว้ย อีดูยูโนโกชิ
ฉันจะนำทางให้เอง
เฮ้ย ตัวนี้ อ๋อ อ๋อตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวนี้แต่มารหัสนี้ก็ดี
เราไปวิ่งเล่นในป่ากันเถอะ
สามครั้งนะโกเอาว่าเอาว่าเอาว่าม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 า เออสักสี่ตัวได้ปะ สี่ตัวได้ปะ ตัวเดียว ต้องคาดหวังไหมอ่ะ อุ้ย อุ้ย ก็ดี แต่อีกสองครั้งนะเว้ย เอาวะ
จงเอ่ยวาจาต่อเจ้าแห่งวิหารเศวตพักตร์
ตัวเหี้ยอะไรวะ อุ้ย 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 ตัวฮิว โอ้ โอ้โอ้ โอ้ แกได้งานตัวฮิวที่ดีที่สุด ตัวฮิวที่ดีที่สุด โคตรเยี่ยม
ทุกสิ่งจงกลับสู่สภาพผงแป้งสีขาวซะเถอะ
คุกกี้ มิส ติฟาว เยี่ยมมาก โคตรเยี่ยมอภิ คุ้ม คุ้มมาก โอเค เราได้กำไร เราพอได้กำไรอยู่ แต่โกชิมันไม่มีดิ เซ็งใช่ไหมเลย ไม่น่ามีอะไรให้เราต้องเอาแล้วนะ อ๋อไม่ดิ นี่ไง น้องน้องตัวนี้ดี เฮ้ยแต่เราก็มีคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่แล้วอะ เออ เราก็ได้ตัวสำคัญก็เยอะอยู่แล้วนะ เก็บไว้ก่อนนะ เก็บไว้คิด อืม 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 มารัวๆเราได้คุกกี้ที่ได้งาน ได้คุกกี้ดีมาสองตัว ซึ่งผมจึงได้ข้อสรุปว่า การปลดปล่อยนั้น เราควรจะปลดปล่อยคุกกี้ตัวอะไร นั่นคือคำถามผม ผมคิดว่าผมอยากได้คุกกี้โกชีสแต่ ในอัตรา ในสุ่มอ่ะ มันมีอยู่แล้วเว้ย มันก็มีโอกาสได้ เก็ตปะ สิบแปดวัน เรายังพอมีโอกาสได้ เพราะว่าเรายังได้คุกกี้โฮลี่เบอร์รี่ ซึ่งผมจะโหวตว่าเห็นเอกฉันท์ว่าเอาดอกลิลลี่ก่อนดีกว่า มาเลยน้อง มากับพี่ซะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูของดี
ตัวเองทำเอาไว้ได้อย่างชัดเจน
เยี่ยม มา แต่น้องได้งานไหม ว่ากันอีกที น้องจะได้งานไหม
ข้าอยากรู้ความจริงของโลกใบนี้
น้องจะได้งานไหมก็ว่ากันอีกทีเพราะว่า โอ้คุกกี้เซนลิลี่นักเรียนดีเด่นของพวกเราจะไม่มีวันลืม ถ้าเจ้าทำเรื่องเลวร้ายนั่นลงไปแล้วก็ โอ้ยน้อง ขอโทษนะ ขอโทษ ข้าฝันเหมือนเดิมอีกแล้วสินะ อือฮึ แต่แป้งกำลัง สินะ คงเป็นเพราะมัวแต่นอนอุดอุด น้องนะ จะดีแค่ไหนกันนะ ถ้าเหล่าคุกกี้เกิดมาไม่ต้องแตกหักกันตั้งแต่แรก ถ้าเป็นแบบนั้นทั้งหมดก็จะไม่ต้องเจ็บปวดและพังพินาศ หากเทพผู้มีมือใหญ่ สวมหมวกกว้าง และมีเงาที่ทอดยาวมีตัวตนอยู่จริง ก็ได้โปรดตอบข้าด้วยเถิด ทำไมถึงสร้างคุกกี้ให้ตัวเล็ก แล้วบอบบางอย่างนี้ ข้าไม่รู้เลย ทำไมถึงพึ่งพาและเชื่อมั่นในตัวเรา ในตัวเราทั้งๆที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นอย่างไม่สมบูรณ์แท้ๆ แต่ถ้ารักกันจริงๆ ก็ไม่น่าจะสร้างขึ้นมาแบบนี้ไม่ใช่เหรอ หรือว่า จะมีเหตุผลที่สร้างพวกเราให้ตัวเล็กและบอบบางแบบนี้นะ โอ้ย สำรวจโลกยี่สิบคน มันยากไหมเนี่ย <laughs> ยากอยู่นะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ปลดเลย โอเค มาเลยน้อง เอ่อ ได้คุกกี้ดีเยอะเลย โอเค โอเค คือตอนเนี้ยตัวที่ได้งานเราจริงๆอ่ะ มีตัวนี้
เมื่อเวลาผ่านไป
กับ
ความโลภก็เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นชั่ววูบ
ตัว ตัวนี้
บางวันก็เล่นได้อย่าง
เราจะอัพน้องเลยกัน
perfect ที่สุดของที่สุดเลย เสียงใสๆของคีย์บอร์ดนั่น ขนาดฉันได้ยินยังฟินเลย
จะกวาดให้เรียบในพริบตาเลย
อ่า แล้วก็ น้องนี้
ยังไงทุกสิ่งก็จะต้องกลายเป็นผุยผง
ต้องอัพก่อน
หากรู้ซึ้งถึงความว่างเปล่า ก็จะไม่มีเรื่องที่จะทำให้สุขใจได้อีก
ได้คุกกี้ฮิวที่ดีที่สุดก็ถือว่าคุ้ม
การสร้างมิตรภาพใหม่ๆ คือเรื่องน่ายินดี
น้องโลกของเรา
ที่มากมายที่ต้องปกป้อง
บอบบางจัง ก็ดีนะ ก็ดี ตอนนี้ทีมเราดีมากเลย performance ดีทุกอย่าง ตอนนี้ตัวตกงานเยอะเลย โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบ เป็น part ที่สองของการสุ่มนะครับ ซึ่งผลสรุปโดยรวมคือดีมาก ไม่เกลือ ดีสุดๆ เยี่ยม Good luck โอเค ก็ขออนุญาตจบเลยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปต่อมันจะมาตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันกับการสุ่ม เพราะว่าผมได้เล่นในเรื่องของ Cookie Run ยาวๆเลยทีนี้ เพราะว่าได้คุกกี้ดีเยอะๆเลย เยอะมาก ก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย